เป็นคนยิ้มเห็นเหงือกค่ะ แล้วก็ไม่มั่นใจค่ะปกติเอิญจะหันข้างหรือว่าพูดน้อยยิ้มน้อย ถ้ายิ้มเผลอๆนี่คือจะน่ากลัวมากคือฟันมันจะดูเล็กค่ะ แล้วก็จะเห็นเหงือกแบบเนี้ย สวัสดีค่ะ เอิญนะคะประภาดาสิงหาอานนท์ค่ะ วันนี้นะคะ เอิญตัดสินใจมาตัดเหงือก Cosdent นะคะ เพราะว่าเอิญเป็นคนยิ้มเห็นเหงือกค่ะ แล้วก็ดูรีวิวมาเยอะมากๆ เอิญศึกษาเพราะว่าที่นี่เขามีนวัตกรรมใหม่ที่เป็นตัวเลเซอร์ตัดเหงือกเราแล้วสามารถกรอกระดูกได้ที่แบบไม่ต้องผ่าตัด ตอนนี้ประทับใจค่ะ เพราะว่ามันสวยขึ้นและรอยยิ้มเปลี่ยนด้วยค่ะ ยังไม่ชินกับหน้าตัวเองนะคะ เหมือนได้หน้าใหม่เพราะว่าบางคนก็ทักว่าไปทำอะไรมาทำไมดูยิ้มเปลี่ยนไปก็บอกอ๋อไปตัดเหงือกค่ะ แบบกรอกระดูกนะ
แต่จริงๆอ่ะกรอกระดูกต้องผ่าตัดเนาะแต่อันนี้คุณเอิญไม่ได้ผ่าตัด
ใช่ ไม่ค่ะ ไม่ได้ผ่าตัดใช่แล้วก็คือไม่มีไหมด้วยนะคะ
ไม่
เป็นนวัตกรรมที่ดีมาก ไม่ต้องมารอตัดไหมอะค่ะ แล้วก็ทานอาหารได้ปกติ เอิญทานอาหารตั้งแต่วันแรกเลย
It's that sexy smile, looking for to see you. I hope I will lose control. Love you every night, no checking.